สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำบุญที่วัดป่าที่เมืองเพิร์ทนะคะ วันนี้ก็จะมากับพี่หน่อยสองคนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดแล้วนะคะ ขับรถจากบ้านเรามาถึงวัดก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ สิบโมงครึ่ง พระท่านก็ออกบิณฑบาตแล้วนะคะ วัดป่าโพธิญาณที่เมืองเพิร์ทมีพระอาจารย์พรหมวังโสเป็นเจ้าอาวาสค่ะ ถ้าใครสนใจเยี่ยมชม เราจะใส่ที่อยู่ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ
เอเวโตตินังเปตานานุภาคปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา ชันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะถา
หลังจากรับศีลรับพรจากพระคุณเจ้าเสร็จ พวกเราก็ได้ลงมาด้านล่างเพื่อที่จะรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ หลังจากนั้นเรากับพี่หน่อยก็ได้แยกตัวออกมาเพื่อที่จะได้ถวายดอกไม้และนั่งสมาธิถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ จะเห็นได้ว่าจะมีญาติโยมมานั่งสมาธิอยู่ตามมุมสงบของโบสถ์อยู่หลายคนนะคะ ส่วนพวกเราเอาตรงกลางนี่ล่ะค่ะ จะได้รับรัศมีจากพระพุทธรูปองค์ดำเต็มๆกันเลยล่ะค่ะหลังจากทำบุญเสร็จ พวกเราก็ได้ออกมาเดินข้างนอก รอบๆวัดอากาศสดชื่นมากเลยล่ะค่ะ เพราะวัดป่าตั้งอยู่บนเขาค่ะ ด้านหน้าวัดจะมีจุดชมวิวนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ลองแวะชมวิวกันนะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ ยังไม่ถึงบ้านนะคะ เรากับพี่หน่อยเห็นตรงกันว่าแวะช้อปปิ้งสักหน่อยก็ดีเนาะ เพราะเรายังมีเวลาอยู่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะหน่อย ที่เพิร์ทเราโชคดีที่ไม่มีโควิด ก็เลยยังใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ เราฝากความห่วงใยมาถึงทุกๆคนที่เมืองไทยนะคะ ดูแลตัวเองดีๆ รักษาเนื้อรักษาตัวนะคะ
มาเดินช้อปปิ้งกับพี่หน่อยนะวันนี้หลังจากไปวัดเสร็จแล้วก็เลยพากันมาเดินช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งที่ carousel ใหญ่มากนะ
จากนาทีนี้ไปจับตาดูพวกเราให้ดีๆนะคะ ที่ว่าปล่อยปลาไหลลงตม หรือปล่อยวัวปล่อยควายเข้าทุ่งหญ้านั้น เราว่ามันยังน้อยไปค่ะ ถ้าเห็นพวกเราเข้าช้อปปิ้ง
พี่หน่อยมาหาเลือกรองเท้า คืองามงามนะ
โคมไฟเขาสวยเนาะ เหมือนตะกร้าหวายบ้านเราเลยอะช็อปนี้ชื่อแอลลี่นะคะ เป็นร้านเสื้อผ้าที่พวกเราชื่นชอบอีกร้านหนึ่งเลยล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้า ร้านนี้ก็จะไม่พลาดเลยล่ะค่ะ ส่วนช็อปนี้ชื่อวิลเลียนนะคะ วิลเลียนสไตล์เขาสวยนะคะ ถ้าเสื้อผ้ามาใหม่ๆ สนนราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เหรียญ พอเดือนสองเดือนก็จะมีโปรลดราคาลงมาที่ สามสิบ ช่วงนี้ล่ะค่ะ เป็นช่วงโอกาสทองของพวกเราสองคนเลยล่ะค่ะ มาถึงร้านโปรดของเราแล้วนะคะ บัลลิเกล สังเกตดีๆนะคะ ตอนเราเข้าไปยังมือเปล่ากันอยู่นะคะ รอดูตอนออกมาค่ะ วัลลิเกล เสื้อผ้าเขาจะใส่ได้ทั้งวัยรุ่นจนถึงวัยทองอย่างพวกเราเลยล่ะค่ะ จึงไม่แปลกใจที่เขายังอยู่ได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ เสื้อผ้าของเขาก็จะเริ่มที่ เจ็ด เหรียญสำหรับเสื้อครอป เสื้อยืดธรรมดา เสื้อมีสไตล์ขึ้นมาหน่อยก็อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เหรียญ ถ้าผ้าดีๆและมีสไตล์ดีๆก็จะอยู่ที่ สามสิบ เหรียญถึง สี่สิบ เหรียญค่ะ เพื่อนๆ สังเกตเห็นอะไรไหมคะ มือเริ่มไม่ว่างแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีถุงติดไม้ติดมือออกมาด้วยนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นเกมของเราสองคนค่ะ เกมมีอยู่ว่า พอจบช้อปปิ้ง ใครจะแพ้ใครจะชนะ คนแพ้คือคนที่ได้ของเยอะที่สุดค่ะ แพ้เพราะควบคุมใจตัวเองไม่อยู่ สำหรับเราสองคนก็จะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่อย่างนี้ล่ะค่ะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่พวกเราโปรดปรานนะคะ Tempt ที่จริง Tempt กับ Valley Girl คือดีไซเนอร์คนเดียวกันนะคะ เมื่อก่อนเขาจะทำดีไซน์ต่างกันนิดหน่อย แต่ตอนนี้ไม่ได้แยกแล้วค่ะ รวมดีไซน์เป็นอันเดียวกันเรียบร้อยแล้ว แต่ยังใช้ชื่อแบรนด์เป็นสองแบรนด์อยู่ค่ะก่อนจะกลับก็ขอชานมไข่มุกสักคนละแก้วนะคะ ที่เพิร์ทจะมีชานมไข่มุกขายตามช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ทั่วไปเลยล่ะค่ะ สะดวกและหาซื้อง่ายค่ะ
เอาเสียบให้นะ
สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะคะ
เสียบให้แน่
เอาไว้โอกาสหน้ามาเจอกันอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราพาไปไหน ดูอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์
เอามา
กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
เออ